เดี๋ยวค่ะ
คุณแก้ว มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็บ้านหลังเนี้ยมีคนจองแล้วนะสิ นี่อย่าบอกนะว่าเมื่อคืนเธอไม่ได้เช็คอีเมลอะ
มุกเช็คแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ
โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ดิฉันชื่อกิ่งแก้วนะคะ เป็นเจ้าของเอเจนซี่นี้ค่ะ ต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ้านนี้มีคนจองแล้วจริงๆค่ะ มุก เดี๋ยวไปคุยกับฉันทางนู้นหน่อย อย่าเพิ่งเซ็นนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ สักครู่ค่ะ
ค่ะ
พี่ไอซ์ พอดว่า เราแต่งตัวดูจนหรือเปล่า
ไม่หรอกมั้งพอสแกคิดมากอะ
ทำอะไรลงไปเนี่ยรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
มุกก็กำลังจะเซ็นสัญญาจองบ้านกับลูกค้าไงคะ
ดูไม่ออกเหรอ ลูกค้าแบบนั้นน่ะไม่เหมาะกับบ้านของเราหรอก ถ้าให้เข้ามาอยู่ราคาบ้านเราก็ตกทันทีเลยสิ
มุกว่ามันไม่เกี่ยวนะคะคุณแก้ว อีกอย่างมุกก็ทำข้อตกลงกับลูกค้าไปแล้วด้วยอะ
โอ้ย ตกลงแล้วก็ไปหาบ้านหลังใหม่ให้เขาสิ จะยากอะไรอ่ะ
ขอโทษนะคะ คือฉันกับน้องมีธุระต้องไปอะค่ะ ทุกอย่างโอเคใช่ไหมคะ
คุณไอซ์คุณพอสมุกต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าบ้านหลังนี้ถูกจองไปแล้วอะค่ะ
แต่เมื่อกี้ฉันกับน้องกำลังจะเซ็นสัญญาเองนะคะ
เป็นความผิดของดิฉันเองค่ะ ดิฉันเพิ่งมาทำงานใหม่ ไม่มีประสบการณ์ ก็เลยไม่ตรวจเช็คบ้านให้ดีก่อน ต้องขอโทษด้วยนะคะ
งั้นไม่เป็นไรก็ได้พี่ไอซ์เราไปหาบ้านหลังใหม่แล้วก็นายหน้าคนใหม่กันก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวก่อนสิคะ ขอโทษด้วยนะคะ เด็กฝึกงานฉันทำให้พวกคุณอารมณ์เสีย
เออ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันกับน้องเข้าใจค่ะ แต่ว่าคุณอย่าไปว่าพนักงานของคุณเลยนะคะ
เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวให้ทางเราหาบ้านหลังใหม่ให้คุณ รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนเลยค่ะ
ถ้างั้นก็ได้ค่ะ
งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ค่ะ
ขอโทษอีกครั้งนะคะ
ส่วนเธอ เดี๋ยวไปเตรียมบ้านหลังใหม่ แล้วก็พาลูกค้าไปดู จำไว้นะ ยังไงยังไงอ่ะ ฉันต้องได้ลูกค้า ปิดการขายให้ได้ล่ะ
ค่ะคุณแก้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะคะ คุณลูกค้าชอบกันไหมคะ
เออ จริงๆแล้วฉันก็ชอบนะคะ แต่ว่า บ้านมันอยู่ไกลเมืองไปนิดนึงอะค่ะ
ฉันเข้าใจนะคะ แต่ว่านี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะ ไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆ
จริงเหรอคะ แต่ว่าในเพจพี่อะยังบอกว่าบ้านในเมืองว่างเยอะมากเลยนะคะ อีกอย่างบ้านที่เราจะเซ็นสัญญาเมื่อวานน่ะยังถูกโปรโมทว่ายังว่างอยู่เลยนะคะ คืออะไรอะคะ
พอดีว่าในเพจยังไม่อัปเดตนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
พอส พี่ว่าที่แกพูดก็ถูกอะนะ เอเจนซี่ที่นี่เลือกปฏิบัติกับเรามากเลยอะ ไปกันเถอะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณลูกค้า ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ คุณลูกค้าคะ
มุก เป็นไงบ้างสองพี่น้องนั้นอะปิดการขายได้ปะ
ไม่ได้ค่ะคุณแก้ว พอดีว่าทั้งสองคนไม่สะดวกนะคะ บ้านอยู่ไกลเมืองกันไป
No สน no care จ้ะเพราะฉันดูแล้วอะสองพี่น้องนั่นอะไม่น่าใช่ลูกค้าของเราอะดูแล้วไม่ใช่กลุ่ม target ฉันได้ลูกค้าคนใหม่ที่เหมาะสมกับบ้านหลังนั้นแล้วนะ คนเนี้ยดูดี ดูรวย เหมาะกับบ้านย่านคนรวยของเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลูกค้าเขาจะเข้ามาดูบ้านเธอต้องปิดการขายให้ได้เข้าใจบอ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมุกจะเตรียมเอกสารไปให้พร้อมเลยค่ะ
ฉันไปด้วย ครั้งที่แล้วเธอก็ทำผิดพลาดกับบ้านหลังนี้ไว้ละ ฉันไม่สบายใจเดี๋ยวฉันไปด้วยดีกว่าดีนะรอบแล้วอ่ะ ฉันไปทันอะไรอะไรมันก็เลยดูเบาลงอ่ะ
ได้เลยค่ะคุณแก้ว
เป็นไงบ้างคะคุณนายชอบบ้านหลังนี้ไหมคะ
อืมชอบ บ้านสวย ดูดี ราคาก็ดี ฉันสามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้เลยนะ
จริงเหรอคะ
แต่มีข้อสงสัยอยู่อย่าง
สงสัยอะไรคะคุณนายถามได้เลยนะคะ
ฉันอยากรู้ว่า เพื่อนบ้านแถวเนี้ย เขา เป็นคนยังไงเหรอ คือว่า ฉันไม่อยากอยู่แบบ กับ
จนๆใช่ไหมคะ โอ้ยคุณนายหายห่วงเลยค่ะย่านเนี้ยมีแต่ระดับไฮโซไฮโซทั้งนั้นเลยกิ่งแก้วคัดมาแล้วค่ะรับรองว่าไม่มีคนจนๆมาเดินให้รกหูรกตาคุณนายแน่นอนค่ะสบายใจได้เลย
ดี ฉันไม่ได้ซื้ออยู่เองอะ จะซื้อเซอร์ไพรส์ลูกสาว
ว้ายตายแล้ว คนที่ได้อยู่บ้านหลังเนี้ยต้องโชคดีมากๆแน่เลยค่ะบ้านเนี้ยสวยมาก
ตกลง ฉันซื้อบ้านหลังนี้
เอกสารค่ะเซ็นตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะคุณนายขาย้ายเข้าอยู่ได้เลยค่ะ
มาแล้วค่ะ พี่ไอ้นี่บ้านเราจริงเหรอ
มาทำไมคะ
นี่คือลูกสาวของฉันเอง
คุณคงตกใจสินะคะที่เห็นฉันกับน้องสาวอ่ะ เพราะคุณชอบดูถูกคนที่รูปลักษณ์ภายนอกไงคะ นี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วอ่ะฉันว่าคุณไม่ควรดูถูกใครที่รูปลักษณ์ภายนอกเลยนะคะ
แหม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  น่าเอาเรื่องนี้ไปทำละครช่องกันและกันมากเลยลูก ส่วนคุณ ก็คงจะโด่งดังในโลกโซเชียลได้ภายในข้ามคืนทีเดียว
โอ้ย คุณคะ ใครเขาจะไปเชื่อคะ ฉันเนี่ย เป็นบริษัทเอเจนซี่อสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ
แต่มุกอัดเสียงไว้หมดแล้วนะคะ ชัดถ้อยชัดคำเลยค่ะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ หนูเป็นคนดี จิตใจดี มีคุณธรรม ฉันมีกิจการส่งสินค้าออกไปทั่วโลกเลยนะ เดือนเดือนหนึ่งหมุนเวียนก็ ไม่ต่ำกว่า100 ล้านอะ หนูสนใจมาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายให้ฉันไหม
สนใจค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ดีนะ อ้าว มายืนทำอะไรในบ้านคนอื่นคะ คุณนะคะ เชิญค่ะ เชิญมิติถัดไปเลยนะคะ
ค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ
รีบออกไปสิ
ค่ะ น่ากลัว
ขอบคุณนะคะแม่
จ้าลูก